ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านจุ้งบริการ ชิมสลัดหมูสัน เฮ้ย สลัดสันหมู หมูสัน โอ้ หมูสันจริงๆเหรอ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คือกุ้ง กุ้งผัดกระเทียม ทอดกระเทียม โอเค มีกุ้งเผาหนึ่งโล กุ้งทอดกระเทียม สลัดหมูสัน ทอดมันปลากาย ทยอยชิมก่อนเนาะ ชิมสลัดหมูสันก่อน ตอนนี้คือ เต็มไปด้วยบรรยากาศ เสียงผัดเสียงโทรศัพท์ เดี๋ยว เดี๋ยวออกไปเล่าเงียบๆให้ฟังทีหลัง อันนี้คือโทรศัพท์จะดังตลอดเวลา เพราะว่าเขา ทำกับข้าวกันอยู่ เขาไม่ว่างรับ แต่คือฮอตมากช่วงนี้ อ้าว มันเหมือนเป็นหมูสับเลยเนาะ ชิมก่อน เหมือนเป็นหมูสับคลุกเครื่องแล้วก็เอามาชุบแป้งทอดอีกทีหนึ่ง เนื้อมีความนุ่ม แล้วก็ข้างนอกก็กรอบ จิ้มน้ำสลัด น้ำสลัดก็เป็นสไตล์โบราณ แต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวชัด หวานมันออกมา ทอดมันปลากาย หืม เพราะมันดี เนื้อแน่น แล้วก็พริกแกงไม่ได้เผ็ดเกินไปด้วยนะ หอมกำลังดีเลย กินกุ้งนะคะ
ผัวว่า เนี่ยมึงทำครัวคนเดียวมาดูร้านจุ้งนี่
หื
คนเดียวก็ยัง
ม เนื้อเด้งขั้นสุด โอ้จะกินหมดไหมในหนึ่งคำ กินไม่หมด แทบจะไม่ได้ปรุงรสอะไรเยอะเลย มีความหวานมันจากมันกุ้งชัดๆ แล้วก็กุ้งเนื้อ เด้ง แน่นแบบกำลังดี แน่นแบบนุ่มๆ ใสๆอ่ะ ฟินมาก ชิมต้มยำปลาม้า ว้าว เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดอ่อนๆ แซ่บอยู่ รสค่อนข้างกลม ข้างในร้านเนี่ยจะมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โต๊ะ แต่ก็จะมีโต๊ะข้างนอกอยู่ นั่งได้เล็กๆ สองโต๊ะ บรรยากาศก็จะเป็นครัวเปิดเต็มที่ จะมีกลิ่นอาหาร มีเสียงคุย คีย์คืออาหารสด มาก แล้วก็ราคาโอเค กุ้งโลละเก้าร้อย เราสั่งเป็นกุ้งทอดกระเทียม กับกุ้งเผา เขาเป็นไซส์ที่ ทำไม ทำไมคุยแล้วไม่ลืมตา แดด อ่ะ คุย คุยไปเดินไปแล้วกันเนาะ เขาเป็นกุ้งที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากเกินไป เนื้อมันก็จะมีความแน่นแล้วก็มีความเนียนละเอียด เราว่าไซส์ขนาดนี้กำลังโอเคอร่อย กุ้งทอดกระเทียมก็จะมีความหอมเนย รสชาติไม่ได้ ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มมาก ก็จะมีความมัน หอมหวานจากมันกุ้งแท้ๆ ระหว่างที่นั่งกินเนี่ยคือโทรศัพท์เข้าตลอด เพราะว่าไม่มีคนว่างรับ ตอนนี้ก็จะฮอตเป็นพิเศษเนอะแต่ว่าเราว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่คนซาแล้วก็มากินได้ เพราะว่ารสชาติดี ราคาไม่แพง แล้วก็เจ้าของร้านก็น่ารักนะ ถ้านั่งข้างนอกได้ก็จะไม่มีกลิ่นควันอาหารอะไรมาก มีสองสาขา ถ้าสาขานี้เต็มก็ไปอีกสาขาหนึ่งก็ได้ เมนูแนะนำกุ้ง แนะนำกุ้ง ทอดมันปลากรายก็อร่อย ต้มยำก็ดี ต้มยำรสค่อนข้างกลม ไปร้านต่อไปกัน